สวัสดีจ้าเมื่อนี้ไม่ยืนมาสัมผัสแม่บุญมีจะเพิ่นวาเพนท่านสมุนไพรเท่าแล้วลูกเพิ่นสบายแล้วท่านแล้วดีจึงเป็นแบบใดจำหยุนมาสัมผัสเพิ่นจับข้างเพิินสีบอ่าให้กว้างจ้าสวัสดีจ้าจ้าลูกสาวลาเนาะค่ะไปหาหมอหมอบอกว่าเริ่มแรกหันเพื่อนหันเป็นคนคนจอยคนแห่งเป็นคาราเซเนียค่ะบาดีมากมากเป็นมดลูกโตมดลูกโตหมอเก่าเส้น บ้านี่หันหมอแลยบอกแห่งไปพาแม่บุญมีก็เลยบอกว่ายาฝ่าวพามาท่านสมุนไพรตัวนี้ของแม่สะกอนสมุนไพรนี่แค่ดีครับอายาล่าก็เลยจัดให้ลูกสาวกินเป็นสุดหมอหันบอให้ย,ยามาจากเม็ดคือข้าให้สมุนไพรตัวนี้เลยค่ะคุณแม่ห้สมุนไพรตัวนี้ค่ะอายาล่าก็แค่ดีนี่ให้ลูกสาวกินมดลูกโตก็เอาเส้นหัน กินมากประมาณได้หาเดือนโกเดียนก็สิ่งที่กว่ามดลูกโตนีเพราะว่าเพื่อนสิเก็บเก็บมดลูกแล้วกันไงไงกว่าเกาขามันจะเป็นอยนยุคขางซยแลยไงกว่าขางขวากรเลยจัดตัวนี้ให้กินเพราะว่าให้ลูกไปพาพ่าได้เพราะลูกเป็นคาร์เซเย่ขั้นไปพาก็สีเยเรียดเยเวลาค่ะเพราะว่าใด้กินสมุนไพรตัวนี้แล้วหั่นหลังจากกินสมุนไพรตัวนี้แล้วได้หาเดือนโกเดียน บานี้หันก็นเล็กไปตรวจหมออีกหมอบอกว่าเอาบ่าได้มาบ่าได้นมาพามันหายได้จ้งไดห,หมอก็เลยว่าบา,บานี้หันลูกสาวก็เลยว่ากินสมุนไพรที่แม่แตนหายกันเลยกินสองตัวนี่นอกจากมดลูกโตเก้าเส้นกับปรกากวมาหมอไปตรวจและะ้วกับู้เชือว่า มันบ๊อมี่ไหมค่ะสุดยอดนาะนี่แหละกินได้สองตัวนครนากับโครีนากับอายล่าสุดยอดกาดนี่เราลูกทารกิสองตัวยานี่นะะแล้วก็มาอีผู้ที่สองผู้ที่สองนี่ก็มาเป็นมดลูกโตสิบสองเส้นผู้ใหญ่หันมดลูกโตสิบสองเส้นตาวาผู้นี้หันบ่เก็บบ่ปวดตาวาเป็นเม่นหลเป็นเม่นมากเพปกติสิเป็นเดียนลา สองเทียสามเทียเป็นมาอยูฮาเดียนบันนี้หันแม่ก็เลว่าเอามั่นใจน้ำสมุนไพรของเฮาตัวนี้ใช่ให้ลูกสาวผู้น้อยกินแล้วลูกสาวผู้ใหญ่ก็เลว่ามันกินบางลูกกินเบิดสามชุดเดียวนี่ปกติไหมค่ะชุดยอดนักกาะนี่แหละค่ะชุดนี่แหละค่ะอายาล่าก็คอลิน่าของเฮาเนาะค่ะเราก็ให้เพิ่มเสริมอีกว่าให้เพิ่มเสริมอีกตัวนี้ขั้นกินตัวนี้แล้วหันเลือกกระซีดีซีกระซีงาม บางลูกหัวใจตับไตมา่นปลอดเลือดเนี้ยเลือดเลือบูกสาลามากินคู่กันก็เป็นสุดตัวนี้เลยเดี๋ยวนี้ลูกสาลาสุดยอดทั้งอ้วนทั้งขาวค่ะคาราเมียนี่คือนบ่มีแล้วค่ะสุดยอดสุดยอดนะคะสมุนไพรเข้าสุดนี่นะจ้าจ้ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าอันนี้แหละคือสมุนไพรของเข้าจ้ะถ้าไครเป็นโรกเป็นไพ่จ๊ะ้าบว่าท่านในจริได้ทั้งจ้ะ เฝ้าซื้อมาไวเฝ้าซื้อมากินเฝ้าซื้อมาท่านจ้ามันจะได้ให้าขึ้นสุดหยอดอีกดีจ้าจ้าขอบคุณแล้หลายจ้าเนี่ยจ <ไง S 1> ้า